ว้าว ทุกๆเช้าคน แปดจุดห้า ล้านคนตื่นขึ้นมาในกรุงนิวยอร์ก แต่แอปเปิลลูกใหญ่เนี้ยไม่ได้มีไว้ให้คนเพียงอย่างเดียว เมืองนี้ยังเป็นเมืองของมด ซึ่งมีมากถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านตัวอยู่ในบ้าน ซ่อนตัวอยู่ในหญ้า คลานอยู่ใต้ยางมะตอย แล้วก็ไต่อยู่บนต้นไม้ คนนิวยอร์กหนึ่งคนจะมีกล่องรองเท้าที่มีแต่มดอยู่เต็มไปหมด มดในเมืองถือว่ายังโชคดีกว่ามดในป่า เพราะว่าไม่ต้องหาอาหารให้เมื่อย คนเป็นล้านที่เนี่ยทิ้งเศษไส้กรอก เศษพิซซ่า และหยดกาแฟกันให้เกลื่อน มดแค่รออยู่เฉยๆในตึกออฟฟิศ แล้วก็ไปรวมตัวกันอยู่ตามม้านั่งในสวน หรือตามโต๊ะในคาเฟ่ มีอาหารหล่นตกถึงท้องได้สบายๆ มีมดกว่าพันล้านตัวเดินยั้วเยี้ยไปตามถนนและในสวนที่แมนฮัตตัน และในบรรดามดทั้งหลายนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เห็นตัวอะไรสีน้ำตาลแดงๆ แต่ไม่ได้อยู่ในสายพันธุ์มด หนึ่งหมื่นสามพัน สายพันธุ์ เพราะว่ามันไม่เหมือนตัวไหน และก็อาศัยอยู่แค่ในแมนฮัตตันเท่านั้น อาณาจักรของมันอยู่ระหว่างถนนสายที่ หกสิบสาม และ เจ็ดสิบหก นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้เลยว่ามดแมนฮัตตันเนี้ยวิวัฒนาการมาได้ยังไง มันมากับเรือที่ล่องมาจากยุโรปถึงอเมริกา และไม่ได้ไปยุ่งกับสาธารณูปโภคของเมืองเลย แล้วจะไปที่อื่นทำไมล่ะถ้ามีอาหารเหลือเฟือจริงไหม มดแมนฮัตตันชอบอาหารฟาสต์ฟู้ดมาก โดยเฉพาะ corn syrup เพราะว่าอาหารแบบนี้แหละ มันถึงได้มีสารคาร์บอนในตัวเพิ่มมหาศาล มดไม่มีปัญหากับเรื่องนี้เลย คาร์บอนช่วยให้มันปรับตัวให้เข้ากับอากาศอุ่นและแห้งในป่าคอนกรีตได้เป็นอย่างดี ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนิวยอร์กเป็นพื้นที่สีเขียวและสวนสาธารณะซะมาก เจ้าหนูเท้าขาวก็อยู่ในบริเวณนี้แหละ นักวิทยาศาสตร์พบว่าหนูที่อยู่ในนิวยอร์กนั้นมีวิวัฒนาการและแตกต่างจากหนูในชนบท และที่ว่าเปลี่ยนนี้ก็เปลี่ยนถึงระดับยีน เพราะว่าหนูเท้าขาวกินอาหารที่เหลือจากคน ยกตัวอย่างเช่น หนูในนิวยอร์กต้องมีตับที่ใหญ่กว่าปกติเพื่อย่อยไขมันจากฟาสต์ฟู้ด เซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กนั้นใหญ่เกือบสองเท่าของเมืองโมนาโค มีตะขาบที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็อยู่แค่ในพื้นที่สีเขียวนี้เท่านั้น มันมีชื่อว่าตะขาบฮอฟแมนดวาร์ฟ ตัวมันใหญ่ไม่เกินหนึ่งเซนติเมตร และอาศัยอยู่ในกองพืชแห้งๆ มีขาแค่ สี่สิบเอ็ด ขาเอง สัตว์ครัสเตเชียนตัวนี้ตัวใหญ่ประมาณ แปด มิลลิเมตรเท่านั้น มีชื่อว่าโซคอโรไอโซพอด เป็นหนึ่งในสัตว์หายากที่สุดบนโลกของเรา และพบได้ที่บริเวณน้ำพุร้อนเล็กๆ ที่โซคอโร นิวเม็กซิโกเท่านั้น มันอาศัยอยู่ในน้ำที่อุ่นประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส และมีชั้นสาหร่ายคลุมอยู่ เรียกว่าเป็นภาวะที่เหมาะกับมันมากเลย การจะไปถึงถ้ำโมวิลได้นั้นต้องลงไปลึกถึง หกสิบห้า ฟุต ประมาณความสูงของตึกสี่ชั้น หลังจากนั้นก็ต้องคลานเข้าไปในทางแคบๆ แล้วว่ายน้ำผ่านคลองที่น้ำเย็นเฉียบอีก ถ้ำนี้แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงด้วย อากาศก็เป็นพิษ เพราะว่ามีแอมโมเนียและไฮโดรเจนซัลไฟด์ระเหยอยู่ สถานที่สุดโหดนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมา ห้าจุดห้า ล้านปีแล้ว แต่ระบบนิเวศในนี้เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางสารพิษ สัตว์ที่อยู่ในนั้นได้ก็มีตะขาบ สามสิบสาม สายพันธุ์ แมงป่อง แมงมุม และตัวปลิงที่ไม่สามารถพบได้ที่อื่นในโลก สัตว์พวกนี้ตาบอดและมองไม่เห็นสี แล้วพวกมันจะมีตาไปทำไม เมื่อต้องอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มืดสนิท สัตว์ที่เจ๋งที่สุดในถ้ำนี้คือตะขาบที่มีพิษ นักวิทยาศาสตร์เรียกมาเล่นๆว่าเจ้าพ่อถ้ำ มันตัวใหญ่ได้ไม่เกินสองนิ้ว แต่สำหรับโลกแห่งนี้มันถือว่าใหญ่มากแล้ว ซาลาแมนเดอร์ตาบอดจะรู้สึกดีแน่ๆ ถ้าได้อยู่ท่ามกลางสัตว์แปลกๆของถ้ำโมวิล แต่สัตว์ที่ว่านี้อยู่ห่างออกไปเป็นพันๆไมล์ และถูกกั้นไว้ด้วยมหาสมุทร ถ้ำโมวิลอยู่ในโรมาเนีย แต่สัตว์สวยๆพวกนี้อยู่ในเท็กซัสเท่านั้น บ้านของมันอยู่ในน้ำใต้ดินที่ซานมาโก ซาลาแมนเดอร์ชนิดนี้โตได้ถึง ห้า นิ้ว แค่ชื่อก็บอกแล้วว่ามันตาบอด แต่มันมีตานะ มีไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นตาบอดแบบเนี้ยแต่มันล่าหอยทากกับกุ้งได้เก่งมาก มันรู้ได้ว่ามีสัตว์อื่นอยู่ใต้น้ำ โดยรู้สึกถึงคลื่นใต้น้ำเวลาสัตว์พวกนี้เคลื่อนที่ แมวป่าสกอตติชอยู่ทางเหนือของสกอตแลนด์สมชื่อ และมันไม่เหมือนแมวบ้านทั่วไปที่ชอบนอนเล่นบนโซฟา มันเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบ มันตัวใหญ่กว่าแมวโดยเฉลี่ยถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายาวและมีกล้ามเป็นมัดๆ หางของแมวป่านั้นทื่อๆและมีขนปุย โดยมีวงสีดำรอบๆและปลายหางเป็นสีดำด้วย ตัวควอก้าเป็นสัตว์ที่มีความสุขที่สุดในโลก ดูรอยยิ้มมันสิ แถมตัวยังปุกปุยอีก อย่างกับว่าพร้อมรอให้ถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลา แต่เราจะพบมันได้แค่ที่ออสเตรเลียเท่านั้น มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ตัว อาศัยอยู่ที่เกาะรอตเนส และในจุดอื่นๆอีก รอยยิ้มแสนน่ารักของมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการ เพราะว่าการเปิดปากจะช่วยให้มันหายใจได้ และช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย อ้อ และอย่าลืมว่าถ้าจะให้อาหารควอกก้าต้องจ่ายค่าปรับมากกว่า สองร้อย ดอลลาร์นะ เจ้าตัวน้อยนี้จะรู้สึกสบายแน่นอน ถึงแม้ว่าคุณจะวางมันบนนิ้วก้อยของคุณก็ตาม มันอยู่ที่เกาะมาดากัสการ์เท่านั้น นักวิทยาศาสตร์พบแค่สองตัวเอง คือตัวผู้กับตัวเมียแค่นั้น และนักวิจัยก็ให้ชื่อกิ้งก่าคาเมเลียนขนาดจิ๋วนี้ว่า บรูดีเซียนานา และก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าทำไมมันไม่ตัวโตไปกว่าเม็ดทานตะวันเลย สัตว์ตัวต่อไปก็อยู่เฉพาะในมาดากัสการ์เหมือนกัน คนท้องถิ่นที่เนี่ยเรียกมันว่าตัวไอไอ เป็นลีเมอร์หน้าตาประหลาดอาศัยอยู่บนต้นไม้ และหากินตอนกลางคืนเท่านั้น มีหน้าขอบตาดำเชียวนะ และถึงแม้ว่ามันจะเป็นลีเมอร์ แต่ฟันของมันกลับเหมือนสัตว์ฟันแทะ มีกรงเล็บเหมือนสล็อต และมีลำตัวแบบลิง นิ้วกับหัวแม่เท้าของมันน่ากลัวมาก มันทั้งยาว บาง และแหลมมาก นี่คือยีราฟ เพราะว่ามีคอยาวที่เป็นเอกลักษณ์ และข้างๆก็มีม้าลายกินหญ้าอยู่ ลายสีดำขาวของมันช่วยสะท้อนแสงอาทิตย์ในตอนกลางวัน และช่วยให้มันอุ่นในตอนกลางคืน แต่ถ้าเราเอาสัตว์สองอย่างนี้มาผสมกันล่ะ ไม่ต้องลำบาก ธรรมชาติจัดมาให้แล้ว เรียกว่าโอกาปี ซึ่งเป็นยีราฟคอสั้นและมีลำตัวเป็นม้า พร้อมกับมีแถบขาวดำที่ขา มันมีลิ้นยาวมาก ตัวผู้จะมีเขาของยีราฟเล็กๆที่หัว เราจะพบมันได้ในป่าฝนแถบแอฟริกาเท่านั้น ถ้าคุณจะไปท่องเที่ยวทั่วแอฟริกา ขอแนะนำให้ไปเอธิโอเปียไฮแลนด์ คุณจะได้เห็นลิงเจลาดาที่หน้าตาไม่เหมือนใครที่นั่น และไม่หรอก มันไม่ได้ถูกตั้งชื่อตามไอติมจากอิตาลี นั่นมันเจลาโต้ อย่าสับสนล่ะ ตัวผู้นี่ดูเหมือนร็อกสตาร์จากยุค เจ็ดสิบ ไม่มีผิด เพราะว่ามีขนเป็นสีสันสดใส แต่อย่าไปจับมันเล่นเชียว มันไม่ใช่สัตว์ที่เป็นมิตรนัก เจลาดาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนพื้น และมันกินหญ้าตามพื้นดินที่เก็บมาทั้งวันเป็นอาหารหลัก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเจลาดาเป็นสัตว์ที่หลงเหลือรอดมาแต่โบราณ มีชีวิตอยู่เป็นล้านล้านปีแล้วในพื้นที่กว้างใหญ่ ตั้งแต่แอฟริกาใต้ไปจนถึงอินเดีย ลองคิดดูว่าคนที่มีขนาดเท่าเทพีเสรีภาพนั่งอยู่ข้างๆเราสิ ฟังดูแล้วเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับโลกของสัตว์แล้วมันคือเรื่องจริง เต่าบกที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกคือเต่าดวงแอฟริกา มันมีขนาดไม่ถึงสี่นิ้วด้วยซ้ำ แต่หมู่เกาะกาลาปากอสเป็นที่อยู่ของเต่าซึ่งมีขนาดใหญ่ถึงห้าฟุตเลย แล้วก็หนักเท่าๆกับจักรยานที่ใช้แข่งกีฬา ตัวที่ใหญ่ที่สุดหนักได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เต่ายักษ์กาลาปากอสมีชีวิตอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อย ปี และนอนวันละ สิบหก ชั่วโมง เพราะว่ามีระบบเผาผลาญที่ช้า มันก็เลยอยู่ได้โดยไม่ต้องกินอาหารหรือน้ำได้ทั้งปี หลายล้านปีก่อน กิ้งก่าจากอเมริกาใต้ปีนขึ้นไปอยู่บนขอนไม้ แล้วคลื่นในทะเลก็พัดมันมาที่มหาสมุทรแปซิฟิก มันเดินทางมาหลายร้อยไมล์ แล้วก็มาหยุดที่เกาะกาลาปากอส มันต้องวิวัฒนาการตัวเอง เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่ทำให้อีกัวน่าทะเลถือกำเนิดขึ้น หน้าตามันเหมือนมังกรน่ากลัว แต่ความจริงแล้วมันกินแต่พืชแล้วก็ไม่มีอันตรายเลย อีกัวน่าใช้เวลาส่วนใหญ่ในน้ำ และมีวิธีกำจัดเกลือทะเลที่สะสมในร่างกาย ด้วยการจามเกลือออกมาจริงๆ เฮ้ยชิว นก Lyrebird อาศัยอยู่แค่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลียและเกาะแทสมาเนียเท่านั้น มันมีชื่อแปลกแบบนี้เพราะว่าหางของมันที่ดูเหมือนเครื่องดนตรีคล้ายๆพิณของกรีกโบราณ Lyrebird ขึ้นชื่อว่าเก่งในเรื่องการเลียนแบบนกตัวอื่นๆ ไม่ใช่เฉพาะพวกมันเองเท่านั้น มันยังทำเสียงร้องของสัตว์ เสียงคน เสียงเลื่อยไฟฟ้า เสียงรถ เสียงสัญญาณเตือนภัย แล้วก็เสียงกดชัตเตอร์ได้ด้วย ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน มีทะเลสาบเกลือปรากฏขึ้นที่หมู่เกาะพาเลา ทุกวันนี้เลยได้ชื่อว่าทะเลสาบแมงกะพรุน ทะเลสาบมีขนาด หนึ่งพันห้าร้อย คูณ ห้าร้อย ฟุต และเป็นที่อยู่ของแมงกะพรุนสีทอง ห้า ล้านตัว มันว่ายน้ำไปทางชายฝั่งตะวันตกของทะเลสาบทุกเช้าเพื่อรอชมพระอาทิตย์ขึ้น แล้วตลอดวันมันก็ว่ายน้ำตามแสงอาทิตย์ไปเรื่อยๆ มีสาหร่ายอาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อของแมงกะพรุนชนิดนี้ที่คอยให้พลังงานมันตลอด และเป็นสาหร่ายที่ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่มีแสงอาทิตย์